สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาดูน้องแคคตัสกันนะครับ คือ มันก็เป็นกระบองเพชรแหละแคคตัสรู้จักไหม อ่ะรู้จักกันแล้วแหละแคคตัสถ้าพูดชื่อเนี้ย นั่นเราจุ๋มจิ๋มพาไปดูกัน เดี๋ยวนะไม่พาไปดู เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา นี่ครับแคคตัสโอ้เดี๋ยวมองไม่เห็น นี่ครับแคคตัส นี่ครับเราเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้นะ เราจะเอามาเพาะ มันเอามาขยาย เออขยายหรือเพาะพันธุ์วะเออขยาย แม่ ลองเรียก มันจะเอามาเออมันขยายพันธุ์ ไม่มันเลี้ยงมันเลี้ยงดูให้มันมีดอก ไอเนี้ย ไอ้ผมชอบต้นนี้นะ ที่จริงผมอยากอันนี้ต้นละห้าสิบเองนะเนี่ยไอ้ทั้งหมดสี่ต้นเนี่ย ที่ซื้อมาเมื่อวานห้าสิบเองนะอย่างถูก แล้วก็เมื่อวาน ไอ้กระบองเพชร เอ่อมือซื้อจากร้านหนึ่งอะร้าน ร้านหมู่บ้านผมมีมีอะ แต่คนละ คนละอะไรนะ เออ คนคนละคนละ คนละทับกันโอเคมันติดกันแค่สะพานมันกั้น แค่เนี้ย เนี่ยผมผมเอาตัวนี้ต้นต้นนี้ผมเอาต้นนี้ผมก็เอา เอาหมดอะต้นนี้ไม่ค่อยต้นนี้ก็แม่ ไปซื้อกับแม่แล้วเออ ต้นเนี้ย พันอะไรไม่รู้จำไม่ค่อยได้แต่ว่า แต่ว่าจะมาเลี้ยงให้มันโตนะครับเราซื้อไปแล้วต้นหนึ่งนะแต่ว่า ซื้อมาแล้วต้นหนึ่งแต่ว่า แต่ว่าอยู่ที่อื่นซื้อซื้อไป ที่จริงซื้อมาแล้วต้นหนึ่งแต่ยังไม่อยากมาให้ดู เลย โอเค เนี่ย เนี่ยแค่ตัดเนี่ยครับ แต่ว่าเวลาเลี้ยงเนี่ย ถ้าเลี้ยงจริงๆอ่ะ ต้องไม่กลัวหนามนะจริงๆใช่ไหม ใช่ไหมครับ นั่นแหละ
ไม่ใช่ตะคริว
ไม่กลัวต้องไม่กลัวหนามโอเค นั่นแหละ ตอนนี้ผมตั้งชื่อมันตอนนี้ต้นนี้ชื่อ ตัวนี้ชื่อบาร์ตี้ตัวนี้ชื่อปาร์ตี้ปาร์ตี้เฮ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 ้ ตัวนี้ชื่อเอ่อ ชื่อชื่อกระทงแล้วกันเพราะว่ารูปร่างเหมือนกระทง รูปร่างเหมือนกระทงวันลอยกระทงอ่ะ ตัวนี้ชื่อ ซาฮาราเพราะว่ามันรูปร่างเหมือนรูปร่างเหมือน กระบองเพชรในทะเลทรายซาฮารานะโอเค ไอชื่อซาฮารานะไอตัวเนี้ย กระทง แล้วก็ปาร์ตี้อีกตัวหนึ่ง ชื่อ ชื่อ เอ่อ ชื่อชื่ออะไรเดีย อ๋อ ชื่อ กรีนกรีนแล้วก็เขียว นี่ไงสีเขียวเข้มเลย น้องกรีน อ่าเดี๋ยวจะสรุปไปนะ นี่ชื่อปาร์ตี้ เดี๋ยวตั้งชื่อนะ นี่ชื่อปาร์ตี้ นี่ชื่อ เอ่ออะไรนะ ซาฮารานี่ชื่อกระทง และ กรีนกรีน โอเค งั้นสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บลูฮู